งวดนี้หลายหมื่นอยู่ค่ะนะคะพี่จันนะคะ
สนับสนุน
งวดนี้รวยจ้า ที่เห็นโชว์นี่ฉันไม่ได้ขายฉันเอามาโชว์แต่ฉันซื้อแล้วนะคะ ไม่ได้ขายหวยออนไลน์นะคะไม่ได้ขายลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ เจ้าของซื้อมาเองแบ่งเพื่อนๆดูว่าเราซื้ออะไรไว้นะคะเพื่อนๆจะได้ลองไปหาดูตามตลาดใกล้บ้านเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดไปตลาดเลยนะเอางั้นนะ
น่ะนี่ครับซื้อไว้เยอะสุด
อ่าซื้อไว้เยอะนะคะอาจารย์มางี้ค่ะเดี๋ยวพร้อมกันเลยดีกว่าแล้วนับหนึ่งถึงสิบนะ
ให้แฟนเพจแคป
ให้แฟนเพจแคปนะแฟนเพจพร้อมไหม ลอตเตอรี่ห้ามโชว์บ่อยอีกมันเป็นการสนับสนุนให้แฟนเพจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายแฟนเพจ
อ่ะแฟนเพจดู รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่มั้ง
ลอตเตอรี่เขาห้ามขึ้นโชว์นาน เพราะว่ามันหนึ่งผิดกฎสองเขาบอกว่าเรา คนโชว์เนี่ยสนับสนุนให้เล่นพนันนะแต่ว่ามันก็มีขายทั่วไปในตลาดนัดนะ ยังไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> อ้าวเขาว่าอย่างนั้นเราก็ว่าอย่างนั้นเอาพร้อมไหมจ๊ะพี่จ๋าพร้อมแล้วขึ้นเลยนะ
อย่านับหนึ่งถึงสิบนะ
หนึ่ง สองสามซ้ำมาละซ้ำแล้วมาหน้าจอเลยนะ
หนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
นี่จ้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
สิบ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งที่รักแป๊บเดียว
มันโชว์นานไม่ได้
มันโชว์นานไม่ได้เดี๋ยวอีกอีกครั้งหนึ่งอาจารย์เดี๋ยวทันบ่ค่ะทันบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ เห็นหวยอาจารย์แค่คอแห้งเลยสิพี่ๆอ่ะ ใครแคปไม่ทัน อีกรอบนะ นอนมาเดี๋ยวนอนมาบอกตอนหลังนี้เลยค่ะอาจารย์นอนมาหนูเลขนี้นะคะ
โอ้ยเลขจริงเหรอ
จริง เนี่ยตอนแรกตอนแรกตีมาได้เป็นอย่างนี้
อื
อ่าแต่หนูอ่ะ
ม
ให้เป็นแบบนี้เลย
อันนี้ มันเลขลอตเตอรี่อาจารย์ชัดเลยนะเนี่ย
ใช่มันเลขลอตเตอรี่พี่เลยล่ะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เอามาใช้เลขท้ายลอตเตอรี่อาจารย์ชัดเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูไม่ได้เอาเลขท้ายลอตเตอรี่อาจารย์ค่ะแต่ว่าหนูตีฝันมาแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ไม่ใช่มันเหมือนกันเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่นะมามาไม่ทันได้ได้สักครู่สักครู่สักครู่ คิว อาร์ code บังได้ค่ะเพื่อนว่า คิว อาร์ code อยู่ฝั่งนี้ถูกไหมอาจารย์ เราต้องเหลือบฝั่งนี้ให้มากที่สุด
เรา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 ต้องคิดทางนี้
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวอาจารย์แค่ชิดมุมให้นะคะนะหนึ่งหนึ่งสองสามนะอาจารย์มาเลยนะ
อ่ะ
แล้ว
อ่ะ
พี่ที่รักเรามีเวลาแค่สิบวินาทีเพราะอาจารย์แค่บอกหนึ่งสองสาม พี่พี่แคปรัวเลยนะไม่ต้องใส่ใจอะไรเลยนะแคปอย่างเดียวนะคะมีแค่สิบวินะเอานะเอานะ ข้ามโชว์เกินสิบวิ
อ่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม พี่พี่เห็นไหมทันไหมทันไหม
อ่ะอาจารย์คิดอาจารย์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะอ้าวอ้าวพอแล้ว
พอพอพอ
<laughs> เดี๋ยวเพจปลิว <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะ แต่ว่าซื้อมานะซื้อตามคำชะโนดมาเลยนะคะแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะ ไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนกันที่รักโชว์นานไม่ได้นะคะเขาบอกว่ามันเป็นการสนับสนุนให้พี่ๆเล่นพนัน แต่มันก็มีขายนะมันมีขายตามตลาดทั่วไปและจักรยานกุ้งกลิ้งนะที่รัก
แต่เขาก็มีขายนะ เขา
<laughs>
ขายแล้วก็ขายแบบถูกกฎหมายนะ
อาจารย์แค่ก็ซื้อแบบถูกกฎหมายนะที่รักนะคะเอาเลขนอนมาเลขนอนมาค่ะที่รักใครรอเลขนอนเลขนอนมาเลยนะอาจารย์นี่นะ
เลข เลขนอนนี่เหมือนเลขสรุปเลยนะ
เลขนอนค่ะ
แล้วจะบอกว่าเลขที่อาจารย์ชัดชอบนะแฟนเพจนะเลขเลขเลขลอตเตอรี่เมื่อสักครู่นี้นะแฟนเพจจะเห็นว่าห้าเก้าเจ็ดกับห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
อาจารย์ชัดนะครับที่ชอบแล้ว
แฟนเพจบอกเราน่ารักมากนะคะ
ที่ชอบมากที่สุดคือห้าเก้าเจ็ดกับห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
สลับกัน
อ่ะมามา
เลขธูปคือเจ็ดเจ็ดเก้าใช่ไหม
อ่า
อาจารย์ชัดเติมห้าเข้าไปข้างหน้าเป็นห้าเจ็ดเก้ากับห้าเก้าเจ็ด
อ่า อ่ามา
อืม
ต่อไปจ้ะ เลขนอนมา เลขนอนมานะคะ เลขนอนมาเดี๋ยวอาจารย์แค่ใบให้และอาจารย์ชัดพิมพ์ขึ้นหน้าหน้าหน้าอย่างนี้เลยนะนอนมาพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยค่ะนอนมามาพร้อมกันพี่ๆแคปได้เลยนะคะ พี่ๆแคปได้เลยเด้อ
แฟนเพจดูนะครับเลข
เลขนอนมาค่ะที่รัก
เลขนอนมาของอาจารย์เข้นะครับอาจารย์ชัดจะตัดเลขให้หนึ่งตัว
อ่า
ให้ดูนะว่าเลขไหนที่อาจารย์ชัดชอบมาก
อ่าเลขนอนมาเดี๋ยวอาจารย์ชัดตัดเลขให้นะคะ
อ่า อ่าแฟนเพจดูนะเลขที่อาจารย์ชัดตัดทั้งเลขน้ำมนต์ทั้งเลขนอนมา
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ
นะครับ
พี่ณัฐมนทักน้องแอดมินให้อาจารย์แค่หน่อยค่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องแอดมินดูแลให้ในวันพรุ่งนี้แปดโมงเช้านะจ๊ะที่รัก
อ่า จ้ะแฟนเพจดูนะครับทั้งเลขน้ำมนต์ทั้งเลขนอนมาของอาจารย์เข้นะครับ
จ้ะ
เป็นเลขที่ นะครับเห็นไหมเป็นเลขที่ ตรงกันแต่สลับตำแหน่งกัน
จ้ะ
นะครับ นี่เป็นที่มาของอาจารย์ชัดทำไมซื้อลอตเตอรี่นะครับ เลข อ่าห้าเจ็ดเก้า ห้าเก้าเจ็ดเยอะนะครับ
นะ
อันนี้เป็นที่มานะครับเป็นที่มาแต่ทีนี้อ่ะโอ้โทษที
นะ
อ่ะนะครับในเมื่อในสูตรในในการตีต่างๆนะครับแล้วก็น้ำมนต์มันมีตามนี้นะครับเราจะขึ้นให้ตามนี้
อ่า อ่าเราจะขึ้นให้ตามนี้นะ
นะครับ อ่าเราจะขึ้นให้ตามนี้นะอ่าแต่อาจารย์ชัดตัดให้ดูแล้วนะ
อ่า พี่สุภักจ๋า
ว่า
อ่าอาจารย์พูดได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูพูดทีหลัง
ว่าอาจารย์ชัดนะครับที่ซื้อเยอะที่สุดที่ชอบเยอะที่สุดและที่เน้นมากที่สุดก็คือห้าเจ็ดเก้าและห้าเก้าเจ็ด
อ่า
ห้าเจ็ดเก้าและห้าเก้าเจ็ดนะครับนะ
เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าค่ะอาจารย์
ห้าอาจารย์ชัดซื้อห้าเจ็ดเก้า
อ่าเก้าห้าเจ็ดเก้าเก้าห้าเจ็ดนะคะ
จ้ะ
นะ
อาจารย์ชัดซื้อลอตเตอรี่วันนั้นนะครับลอตเตอรี่เนี่ยห้าเจ็ดเก้าเนี่ยหาได้น้อยนะหาหาได้ไม่มากเท่ากับห้าเก้าเจ็ดแต่วันนั้นก็เลยได้ห้าเก้าเจ็ดมาเยอะนะครับลอตเตอรี่ห้าเก้าเจ็ดได้มาเยอะกว่าได้มาเยอะกว่าห้าเจ็ดเก้าแต่ถามว่าใจจริงชอบเลขอะไรชอบห้าเจ็ดเก้า เลยไปซื้อได้เลขห้าเก้าเจ็ดมาเยอะนะครับได้ห้าเก้าเจ็ดมาเยอะ ห้าเจ็ดเก้าได้มาน้อย ได้มาน้อยกว่า นะครับหาหา หาเลขห้าเจ็ดเก้าได้น้อยนะครับก็เลยได้ห้าเก้าเจ็ดมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา อ่ะได้ห้าเก้าเจ็ดมาเยอะกว่า นะครับได้ห้าเก้าเจ็ดมาเยอะกว่านะครับ แต่จริงชอบห้าเจ็ดเก้านะครับเมื่อวานสัญญาไว้เนาะเมื่อวานสัญญาไว้ว่าเดี๋ยววันนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วอะเลขสามตัวแดงอาจารย์ชัดเนี่ยอันนี้คือเลขที่จริงแล้วคืออันนี้คือเลขที่ เป็นเลขสามตัวแดงจริงๆของอาจารย์ชัดเนี่ยนะจะบอกว่าเน้นจริงๆคือเน้นเลขนี้เลยแต่แปดหกศูนย์ที่ให้ไปไอ้หกแปดศูนย์ที่ให้ไปเนี่ยเป็นเลขที่นะครับปิ๊งต้องบอกว่าเป็นเลขที่ปิ๊งนะซื้อนะซื้อนะครับไม่ใช่ว่าบอกให้แฟนเพจซื้อกันแต่ไม่ซื้อไม่ใช่นะซื้อนะครับ อันนี้บอกจริงๆนะครับบอกจริงๆเป็นเลขที่ชอบรองลงมาคือหกแปดศูนย์นะครับแต่เลขที่ชอบมากที่สุดเพราะว่าวันนั้นไปทำพิธีแล้วเรารู้สึกเหมือนเรารักเรารักเราแบบเราปิ๊งกับเลขนี้มากเลยเลขห้าเลขเก้าแฟนเพจที่ดูในขันน้ำมนต์จะรู้เลยว่าเลขห้าที่เด่นเด่นในขันน้ำมนต์อ่ะมันกลับเลขแล้วมันเป็นได้ทั้งห้าเป็นทั้งเก้าเลยเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแบบมาสรุปมาตีเลขไปพร้อมกันกับอาจารย์ชัดเลยว่าทำไมอาจารย์ชัดถึงถึงจะต้องแบบชอบเลขนี้เพราะว่า เลขในขันน้ำมนต์อ่ะมันเด่นชัดสำหรับอาจารย์ชัดมากๆนะครับมันเด่นชัดสำหรับอาจารย์ชัดมากๆนะครับนี่นะครับมันมันเป็นห้าเป็นเก้ามันสลับกันได้นะครับมันเป็นห้าเป็นเก้าสลับกันได้เดี๋ยวอาจารย์ชัดจะให้ดูมุมที่มันเป็นเลขเก้าที่อาจารย์ชัดมองว่าเป็นเลขเก้าได้นะครับนะเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะให้ดูมุมที่เป็นเลขเก้าได้ ไอ้ที่เป็นเลขห้าขออภัยนะมุมนี้จะมองเป็นเก้าแต่อีกมุมมองเป็นห้านะครับเนี่ย นะ ห้าเก้า นะครับห้าเก้าแต่ทีนี้สาม สามเนี่ยนะครับอาจารย์ชัดก็ซื้อในส่วนของ อ่า ในส่วนของห้า สาม เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด เก้า สามเนี่ยอันนี้ซื้อด้วยเหมือนกันแต่ทำไมถึงซื้อห้า เก้า เจ็ดเยอะเป็นเพราะว่าเลขธูปที่ออกมานะครับมันคือเจ็ด เก้ามันคือเก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดนะครับแล้วสำคัญคือห้า ห้าที่อยู่ในขันน้ำมนต์คือเด่นและชัดอาจารย์ชัดจึงจับมารวมกันนะครับจับมารวมกันเป็นห้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เจ็ดแต่ด้วยความที่ธูปเนาะด้วยความที่ธูปของเราเนี่ยออกเป็นเจ็ด เจ็ด ห้าเอ้ยเจ็ด เจ็ด เก้านะครับเจ็ด เจ็ด เก้า แล้ว ห้าในขันน้ำมนต์มันชัดมากที่อาจารย์ชัดเห็นนะต้องบอกว่าที่อาจารย์ชัดเห็นว่ามันออกมาเป็นห้าชัดมากอาจารย์ชัดจึงชอบเป็นห้า เจ็ด เก้าแต่ถามว่าถ้าเป็นสาม เจ็ด เก้า เออเป็นสามได้ไหมคือก็ชอบเหมือนกันนะแต่ถามว่าซื้อไหมซื้อนะครับถามว่าซื้อไหมซื้อนะครับห้าเจ็ดเก้าหายากต้องบอกห้าเจ็ดเก้าเนี่ยหายากมาก นะหายากมากขนาดอาจารย์ชัดเองเนี่ยวันนั้นอ่ะซื้ออ่ะยังได้ไม่กี่ชุดเองแต่ใจนี่คือรักเลยห้าเจ็ดเก้ารักจริงๆแล้วมีความมั่นใจกับเลขห้าเจ็ดเก้ายังไงไม่รู้อย่างที่บอกนะมันมั่นใจยังไงไม่รู้กับห้าเจ็ดเก้า นะ รู้สึกแบบเหมือนรักเลขเดียวเลยต้องบอกตรงๆเหมือนรักเลขเนี้ยเลขเดียวเลยห้าเจ็ดเก้าพอเห็นเลขขันน้ำมนต์เห็นเลขธูปปุ๊บ คือใจมันรักใจมันชอบใจมันใช่กับเลขนี้เลย นะครับ ใจมันรักใจมันชอบใจมันใช่กับเลขนี้เลยคือ ต้องบอกจริงๆว่าเออมันมันมันรู้สึกมั่นใจยังไงก็ไม่รู้แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกนะครับว่าเลขมันยังไม่ออกเนาะใครก็มั่นใจเลขไหนได้หมดเนี่ยนะครับมีร้อยเลขแล้วก็มั่นใจได้ร้อยเลขแหละนะครับแต่ด้วยความที่นะครับ ถ้าจะให้อาจารย์ชัดฟันธงเลยว่าเลข เลขฟันธงอาจารย์ชัดเลยว่าเลขที่อาจารย์ชัดรักที่สุดชอบที่สุดคือเลขนี้ นะครับ เลขที่รักที่สุดที่ชอบที่สุดที่ซื้อเยอะที่สุดก็คือเลขนี้นะครับ ย้ำ ให้ฟัง <laughs> นะครับ อ่ะขอให้เราโชคดีไปด้วยกันเออถูกห้างวดแล้วนะอ่ะถูกหกงวดต่อไปด้วยนะครับ หาไม่ได้เลยอ่ะก็พยายามหาได้ลองดูเนาะได้เจ็ดเก้ามาสองใบโอ้ หาได้ทันบ้างไหมคืองวดนี้ต้องบอกยอมรับกับแฟนเพจต้องขออภัยจริงๆเลยนะครับที่เลขมันไปช้าหน่อย ที่เลขทำที่ทำให้เลขเนี่ยเดินทางไปหาแฟนเพจเนี่ยช้าหน่อยนะเลขของงวดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไปทำพิธีวันวันที่หกเนาะเป็นวันโชคลาภวันที่หกเป็นวันโชคลาภเป็นวันสำเร็จเป็นวันดีนะครับเราไปทำ พิธีวันที่หกนะเป็นวันโชคลาภเลย นะครับเป็นวันที่หกเป็นวันโชคลาภ นะครับก็เลยทำให้ การจัดส่งอ่ะนะครับมันเลยรับอ่ะ ใครไม่ทันเลขธูป เลขธูปเจ็ดเจ็ดเก้าครับเลขธูปเจ็ดเจ็ดเก้า ขอดูเลขธูปหน่อยค่ะโอเคแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวปล่อยปล่อยเลขธูปให้ อ่าอ่า เดี๋ยวปล่อยเลขธูปให้แป๊บหนึ่ง ปล่อยเลขธูปให้นะ อ่าโอเค ได้แล้วเลขธูปเลขธูป อ่ะ ใครยังไม่ได้เลขธูป อันนี้คือเลขธูปนะครับ แล้วก็เลขที่อาจารย์ชัดชอบ นะครับแล้วก็เป็นเลขอ่าอ่า อ่าขึ้นให้พร้อมกันเลยเนาะอ่ะ สรุปรวมกันแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ชอบเลขไหนเอาเลขนั้นนะแฟนเพจนะเราไม่ได้แบบว่าโอ้โหอาจารย์ให้ซะเยอะแยะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะให้เราดูเราชอบอันไหนเราตัดเอาอันนั้นเราชอบอันไหนเราเลือกเอาอันนั้นอย่างที่บอกว่าคนเราจะถูกเนี่ยนะครับบางทีเราได้เหมือนกันทุกคนเลยแต่อาจจะได้ไม่เหมือนกันได้ไม่ได้ไม่เท่ากันบางคนซื้ออันนี้มากซื้ออันนี้น้อยนะครับดวงเราจะถูกอันไหนมากอันไหนน้อยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคน นะครับบางทีเห็นเลขเหมือนกันเนี่ยเห็นเหมือนกันทุกคนเลยแต่เราซื้อไม่เหมือนกัน นะเราซื้อไม่เหมือนกันว่าอันนั้นได้ซื้ออันนั้นได้เยอะซื้ออันนี้ได้น้อยอย่างเงี้ยชอบอันนั้นรักอันนั้นจะไม่ชอบอันนั้นไม่รักอันนั้นอย่างเงี้ยบางทีเวลาเราเลือกมันก็มีผลกับการถูกนะครับว่าใครถูกมากถูกน้อยถูกอันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ โอเคนะครับ โอเคนะ